สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android ราคาส่งถูกที่สุดในประเทศนะคะ ก็ใครสนใจสินค้านะคะ สามารถทักแชทเพจโทรศัพท์ Android ราคาส่งถูกที่สุดในประเทศหรือ ID Line ตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ @ecl8632o นะคะ ใส่แอดด้วยตัวหลังตัว O นะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวเพิ่มเติมในส่วนของ Samsung Galaxy S7 Edge นะคะ สีใหม่ของทางร้านนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะคะ ก็จะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นสี blue หรือสีน้ำเงินนะคะ ก็ข้างหลังก็จะเงานะคะ ขอบโค้งนะคะ เป็นแบบ S7 Edge ก็จะขอบโค้งนะคะ โค้งหน้าโค้งหลังวัสดุเป็นอลูมิเนียมเหมือนของแท้ทุกประการนะคะ ตัวนี้ขนาดน้ำหนักเท่าแท้นะคะ ดูข้างหน้า อันนี้จะเป็นรอยลายนิ้วมือนิดนึงเพราะแม่ค้ายังไม่ได้ติดฟิล์มเนาะ ข้างหน้าก็โค้งนะคะ โค้งนะ ตามนี้เลยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลย สีใหม่ น่าจะตอบโจทย์สำหรับบางคนนะคะ ที่เบื่อสีเงินสีขาวแล้วอะไรนะคะ สีเงินสีทองเบื่อแล้วเนาะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ มันมืดนิดนึง โอเค ก็ ตัวนี้จะเป็นเมนูใหม่ด้วยนะคะ เมนู ตัวนี้สามารถโบกอากาศได้ เดี๋ยวเข้าไปตั้งค่า คือมันต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน เป็นแบบเมนูใหม่นะคะ เมนูเหมือน Note 7 เลยนะคะ ตัวนี้อัปเดตแล้ว ช่างมัน เดี๋ยวค่อยดูฟังก์ชันอื่นๆในส่วนของโบกอากาศเนาะ ก็สวยนะคะ สีนี้นะ กล้องมาเหมือนว่าจะชัดขึ้นนะคะ กล้อง auto focus นะคะ กล้องนะคะสวยนะคะ กล้องหน้าก็สวย หมวด กล้องมีหมวดหน้าใสนะคะ อันนี้นี่แม่ค้าหน้าสดนะ กล้องหน้าก็ชัดใสนะคะ ในส่วนของสเปคยังคงเดิมนะคะ สเปคยังคงเดิม CPU 4 core นะคะ ความกว้างหน้าจอนะคะ 5.5 นิ้วนะคะ 5.5 นิ้ว แล้วก็ในส่วนของ RAM นะคะ 4 จิกนะคะ เมมภายในนะคะ อยู่ที่ 39 จิกนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ 3,600 โวลต์นะคะ ในส่วนของโปรแกรม AnTuTu นะคะ ดูกล้องนะคะ สเปคกล้อง อยู่ที่กล้องหลัง 13 ล้านนะคะ กล้องหน้า 4.9 นะคะ ตามนี้เลย Multi Touch Test 5 จุดนะคะ 5 จุด ทัชสกรีนดีมากนะคะ 5 จุด ในส่วนของโปรแกรมอื่นๆนะคะ การเข้าโหลดแอปนะคะ ก็เหมือนของแท้นะคะ มันจะมืดนิดนึงเนาะ การเข้าโหลดแอปก็คือเป็น Play Store นะคะ เข้า Play Store เหมือนกันเลยนะคะ สามารถเลือกที่จะ เข้าไปแอปฟรียอดนิยมนะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกโหลดได้เลยนะคะ ตามนี้เลย เหมือนแท้ทุกประการนะคะ ตัวนี้ใครสนใจคือสอบถามกันเข้ามาได้ วันนี้คืออยากให้ดูสีใหม่แค่นั้นเองนะคะ ว่ามีสีนี้มาแล้วสวยมากเลยนะคะ สเปคเครื่องก็โอเคนะคะ แรงเร็วนะคะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้ไหมคะ ยินดีตอบนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ